นิยายเสียงเรื่องคนหัวใจเถื่อนตอนที่ 13 ความอ่อนโยนที่ยังมีอยู่ ฝนตกหนักตลอดทาง ถ้าพุทธกลองมาคนเดียว คงอีกนานกว่าจะถึง การันขับรถไม่ถึง10 นาที สองพี่น้องก็มาถึงบ้านน้ำอบ ประตูไม้บานใหญ่เลื่อนออกอย่างช้าๆ การันขับรถเข้าไปจอดหน้าบ้าน สองพี่น้องช่วยกันขนอาหารที่นางอรพินเตรียมไว้ให้เข้าไปในบ้าน ปู่เปลวออกมารออยู่แล้วด้วยท่าทางอิดโรย ชายชราเจ้าของบ้านชะงักเล็กน้อยเมื่อเห็นหน้าการัน แต่แค่แป๊บเดียวก็กลับมาเป็นปกติ สวัสดีครับปู่ สวัสดีค่ะปู่ สองพี่น้องยกมือไหว้พ่อเฒ่า พอดีแม่มีธุระด่วนต้องไปกับพ่อครับ ผมเลยมาส่งน้อง ชายหนุ่มรีบบอกพ่อเฒ่าก่อนที่ท่านจะถาม ขอบใจ ขอบใจมากลูก เฮ้อ ปู่กับย่าก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก น้ำอบไข้ทั้งคืน ล่าสุดกินยาเมื่อตอนตี 4ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัว ย่าเขาเฝ้าอยู่ข้างในห้อง ลองเข้าไปดูเถอะลูก พ่อเฒ่าบอกสองพี่น้อง พุทธขออนุญาตเอาของไปเก็บ และไปดูอาการน้ำอบก่อนนะคะปู่ ไปค่ะพี่การัน สองพี่น้องยกมือไหว้ย่าปราง ภาพหญิงชรานั่งบนเก้าอี้ไม้ที่ตั้งอยู่ข้างเตียง ด้วยท่าทางอิดโรย ท่านั่งไม่ค่อยถนัดนัก ดูคงไม่ได้นอนกันทั้งคืนแน่ๆ ไหว้พระเถอะลูก หนูพุทธกรองมาก็ดีแล้ว ย่าละเป็นห่วงน้ำอบจังเลย ไข้ขึ้นทั้งคืนเลยลูกเอ้ย แม่เฒ่ามานั่งสบายๆเถอะครับ การันเข้าไปช่วยพยุงย่าปรางให้มานั่งที่โซฟา ขอบใจมากลูก ย่าปรางเงยหน้ามองการันเต็มตา หญิงชราชะงักเล็กน้อย ซึ่งการันก็ไม่ทันได้สังเกต ตัวยังร้อนอยู่เลยค่ะย่า คงระบมที่แผลแน่ๆเลย ทำไงดี กินยาเมื่อตอนตี 4ใช่ไหมคะ อาการน่าเป็นห่วง พุทธกลัวแผลติดเชื้อจังเลยค่ะ เมื่อวานที่สระผมให้น้ำอบ พวกน้ำโคลนที่ล้างออกอาจกระเด็นไปถูกแผล หญิงสาวหน้าเครียด สงสารเพื่อน พุทธกลองเข้าไปหาน้ำอบที่เตียง ใช้มืออังที่หน้าผาก ความร้อนจากตัวน้ำอบทำให้พุทธกลองสะดุ้ง เดี๋ยวพุทธเช็ดตัวให้น้ำอบก่อนดีกว่าค่ะ อาการไม่ดีเลย ทำไงดีคะพี่การัน สุดท้ายทำอะไรไม่ถูก เธอก็มาหันมาหาพี่ชาย พุทธไปเตรียมอาหารให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าได้กินข้าวเช้าก่อน ดูยาหลังอาหารให้แม่เฒ่าด้วย ท่านจะได้พักผ่อน ไม่ได้นอนกันทั้งคืน แล้วเดี๋ยวเราพาน้ำอบไปโรงพยาบาลดีกว่า ทางนี้เดี๋ยวให้คนที่บ้านมาดูแลไปก่อน เอาตามนี้นะครับแม่เฒ่า เห็นว่าตากฝนนานด้วย เดี๋ยวจะเป็นมากกว่าติดเชื้อ ผมห่วงว่าโรคอื่นจะตามมา ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมกับน้องจัดการเอง แม่เฒ่าสบายใจได้เลย บ่ายๆแม่ผมคงแวะมาที่นี่ ท่านสั่งไว้ครับ ไปค่ะแม่เฒ่า พุดกลองลุกไปประคองย่าปรางออกไปที่ห้องอาหาร เธอจัดเตรียมสำรับข้าวเช้า ท่าทาง ดูอิดโรยกันทั้งคู่ พุดกลองนึกในใจแล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็จริงอย่างที่คิด สงสารพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าจังเลย ชายหนุ่มเห็นสภาพคนที่นอนอยู่บนเตียงแล้วก็รู้สึกผิดในใจ เขาเดินไปข้างเตียง ใช้มืออังที่หน้าผากหญิงสาว ตัวเขาเองก็สะดุ้งเหมือนพุดกลอง เมื่อโดนแอร์ร้อนจากตัวน้ำอบ ตัวร้อนมาก แขนยาวขาวนวลนั่น ถูกพันด้วยผ้าก๊อซสีขาว มีเลือดซึมออกมา ขาข้างเดียวกันก็มีผ้าพันแผลสีขาวพันรอบขาเหนือเข่าขึ้นมา มีเลือดซึมออกมาเล็กน้อย ริมฝีปากอิ่มนั่น แดงด้วยฤทธิ์ไข้ ท่าทางการนอนที่กระวนกระวาย คงทรมานเพราะฤทธิ์ไข้นั่นแหละ เขาใช้ผ้าสีขาวที่แม่เฒ่าใช้เช็ดตัวให้คนป่วย ชุบน้ำ ค่อยๆเช็ดที่หน้าสวยนั่นเบาๆ ความร้อนจากร่างกายของน้ำอบแผ่ออกมา จนตัวเขาเองสัมผัสได้ เสียงครางนั่นอีก คงทรมานน่าดู ทั้งพิษไข้ ระบมแผลที่เย็บ คนป่วยนอนกัดริมฝีปากตัวเอง มือเกร็งจิกกับที่นอน กัญญวีเลือกใส่ชุดนอนแขนกุดกางเกงขาสั้น เพราะมีแผลที่ต้นแขนและต้นขา พุดกลองจัดสำรับกับข้าวให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเรียบร้อย จัดเก็บอาหารที่ทำมาจากบ้าน และเตรียมไว้ให้สำหรับมื้อกลางวัน ดูแลให้แม่เฒ่ากินยาหลังอาหาร ให้ท่านทั้งสองพักผ่อนเลย เพราะเพลียกันทั้งคู่ไม่ได้นอนกันทั้งคืน เจ้าของบ้านทั้งสองสบายใจแล้ว ห่วงหลาน แต่เมื่อทั้งสองได้เห็นการันก็หมดห่วง สองสามีภรรยามองหน้ากัน ไม่ต้องพูดอะไรมาก โล่งอก โล่งใจทุกอย่าง ปู่เตรียมเอกสารของน้ำอบให้พุดกลองที่จะต้องใช้ ไปติดต่อที่โรงพยาบาล พุดกลองชะงักอยู่ที่ประตูห้อง เมื่อกลับมาที่ห้องนอนของน้ำอบ พี่ชายเธอกำลังค่อยๆเช็ดหน้าให้น้ำอบอย่างทนุถนอม เป็นไปได้ยังไงกัน เป็นภาพที่น่าตกใจมาก พี่ชายเธอทำไมเขาดูอ่อนโยนจังเลย พุดกลอง เราต้องรีบพาน้ำอบไปโรงพยาบาลตอนนี้เลย เดี๋ยวพี่ไปบอกแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าก่อน น้องปลุกน้ำอบรอเลยนะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ ผมต้องพาน้ำอบไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยผมขออนุญาตนะครับ ไปไปลูกรีบไปไม่เป็นไรไม่ต้องขออะไรเลย ให้น้ำอบถึงหมอเร็วเถอะ ปู่เปลวรีบบอกชายหนุ่ม ครับพ่อเฒ่าเขารับคำแล้วรีบกลับไปที่ห้องของกัญญาวี ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะพี่การันพุทธกรองบอกเมื่อเห็นเขากลับมาในห้อง การันตรงไปที่เตียงของน้ำอบ เขาโน้มตัวลงไปอุ้มคนป่วยขึ้นมาไว้ในอ้อมแขนอย่างเบามือ หันมามองหน้าน้องสาวให้ไปเปิดประตูให้ พุทธกรองหยิบกระเป๋าผ้าของน้ำอบที่ใส่กระเป๋าสตางค์และเอกสารที่อาจจะต้องใช้ ไม่ลืมที่จะหยิบผ้าห่มผืนเล็กไปด้วย เธอเดินนำหน้าพี่ชายไปที่รถ ดีที่พี่ชายของเธอเปลี่ยนเอารถเก๋งมา ถ้าเป็นกระบะ คนป่วยคงไปลำบาก การันอุ้มคนป่วยเดินเร็วไปที่รถเขาบรรจงวางร่างคนป่วยไว้ที่เบาะหน้า เพราะสามารถปรับให้นอนได้ การันปรับเบาะให้คนป่วยนอนราบเต็มที่ พุทธกรองส่งผ้าห่มให้พี่ชายเขารีบห่มให้คนป่วยทันที สองพี่น้องรีบพาคนป่วยไปโรงพยาบาล ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องอากาศค่อนข้างเย็นแต่ใจของสองพี่น้องร้อนรุ่มเพราะเป็นห่วงคนป่วย คนขับรถยิ่งรู้สึกห่วงเป็นพิเศษ เพราะที่น้ำอบเจ็บป่วยแบบนี้ต้นเหตุมาจากเขาคนเดียวเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมดูพี่ชายเธอห่วงใยน้ำอบมาก ดูเขาตกใจมากด้วยกับอาการของน้ำอบ เท่าที่เธอเห็นอาการที่เขาแสดงกับน้ำอบ มันไม่ใช่แบบนี้นี่นา หรือเธอคิดมากไป อาจเป็นห่วงในฐานะคนรู้จักก็ได้ เพราะเธอก็ห่วงน้ำอบมากเหมือนกัน คงไม่มีอะไรหรอก พุทธกลองจับมือน้ำอบไว้ตลอดเวลา พี่ชายเธอขับรถว่าเร็วแล้วใจเธอร้อนรนยิ่งกว่า พุทธกลองไม่รู้หรอกว่าในใจพี่ชายของเธอนั้นใจเขาร้อนรนยิ่งกว่าเธอมากนัก การันขับรถไปคอยชำเลืองมองคนข้างๆไป คนป่วยขยับตัวไปมาอาจเป็นเพราะพิษไข้ ฝนก็ไม่เป็นใจเลยตกตลอดเวลา ดูเหมือนว่ายิ่งตกหนักมากกว่าเดิม ไม่นานสองพี่น้องก็พาคนป่วยมาถึงโรงพยาบาลด้วยความปลอดภัย เจ้าหน้าที่นำเปลนอนมารับคนป่วยโดยมีพุทธกลองติดตามไปด้วย การันรีบตามเข้าไปด้านในอาคารโชคดีที่เขาได้ที่จอดรถไม่ไกลมากนัก จากบ้านของน้ำอบไปโรงพยาบาลใช้เวลาประมาณ20นาที แต่พี่ชายเธอใช้เวลาแค่10นาทีหน่อยๆ ตลอดเส้นทางฝนตกมาไม่ขาดสาย พุทธกลองมั่นใจในฝีมือการขับรถของพี่ชายและรถที่ใช้ เขาขับเร็วจริงแต่ไม่เคยประมาท เชิญญาติมาให้รายละเอียดทางนี้หน่อยค่ะเสียงพยาบาลเรียกหาญาติ พุทธกลองไปเถอะเดี๋ยวพี่อยู่ทางนี้เอง ค่ะพี่การัน พุทธกลองแยกตัวไปแล้ว ดูจากอาการน่าเป็นห่วงนะครับไปตากฝนที่ไหนมา ดีนะครับที่มาเร็ว ถ้ามาช้ากว่านี้อันตรายมาก แผลนี่น่าจะติดเชื้อนะ ญาติรอข้างนอกนะครับ ขอหมอดูรายละเอียดอีกที ไม่ต้องห่วง พยาบาลรูดม่านปิดตั้งแต่หมอยังพูดไม่จบ การันเดินออกมาจากห้องฉุกเฉิน นี่เด็กนั่นอาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอ หมอถึงกับออกปาก แสดงว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาคงทรมานมาก เขารู้สึกใจคอไม่ค่อยดี เรียบร้อยแล้วค่ะพี่การันจองห้องพิเศษเลยนะคะเหลือห้องสุดท้ายพอดี หมอว่ายังไงบ้างครับพี่ แผลติดเชื้อจริงๆดีที่มาเร็ว น้ำอบยังไม่รู้สึกตัวเลย เสียงและหน้าเขาแห้งมากๆโห แล้วนี่น้ำอบต้องโดนทำแผลใหม่แน่ๆเลย สงสารจัง พุทธกลองหน้าเสีย พุทธกลองคนที่บ้านเราไปบ้านพ่อเฒ่าหรือยังเช็คหน่อย ถ้ายังไม่ไปให้พวกเขาไปสักก่อนเที่ยงนะ เดี๋ยวจะไปรบกวนคนแก่ให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน น้องสั่งไว้แล้วค่ะให้ไปสักประมาณ 11:30 น.ดี เพราะเราไม่รู้ว่าแม่จะแวะไปตอนไหน อย่างน้อยมีแม่อยู่ด้วยเขาจะได้ไม่ห่วงหลานมาก แม่เราก็ชวนคุยโน่นคุยนี่ได้ คนแก่จะได้เพลินไป ญาตินางสาวกัญญาวีสุนทรธรรมเชิญทางนี้หน่อยค่ะ เสียงพยาบาลเรียกทำให้สองพี่น้องรีบเดินไปที่ห้องฉุกเฉินทันที เดี๋ยวพยาบาลขอรายละเอียดของคนป่วยอีกสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ พยาบาลกำลังเปลี่ยนชุดและทำแผลให้คนป่วยใหม่ค่ะ ระหว่างที่ให้รายละเอียดกับพยาบาล ทั้งการันและพุทธกลองต่างก็ได้ยินเสียงของน้ำอบร้องครางออกมาด้วยความเจ็บ เสียงพยาบาลปลอบโยน ทั้งคู่มีความรู้สึกเดียวกัน สงสาร พยาบาล3คนช่วยกันรุมทำแผลให้คนป่วยใหม่ น้ำอบคงเจ็บมาก เจ็บจนสะดุ้ง เวลาที่พยาบาลเช็ดทำความสะอาด มีพยาบาลอีกคนคอยปลอบและจับมือของน้ำอบไว้ตลอดเวลา อดทนเจ็บนิดนะคะทำให้สะอาดเสียตั้งแต่ครั้งแรก ครั้งถัดไปก็ไม่ค่อยเจ็บแล้วค่ะ เสียงพยาบาลพูดปลอบใจ คนป่วยผิวดีมากเลยนะคะ ที่แขนเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาล้างที่ต้นขากัน แนะนำว่าให้ใส่ชุดโรงพยาบาลเป็นผ้าถุงนะคะ จะได้สะดวกในการทำแผลครั้งต่อไป ภาพที่น้ำอบ นอนอยู่บนเตียงล้อมรอบไปด้วยพยาบาลล้างแผลและทำความสะอาดให้ ความที่ช่วยกันของพยาบาลทำให้ม่านบังตาเลื่อนออก เสียงร้องครางเบาๆของน้ำอบการันต้องหันหลังหลับตานิ่ง สะใจไหมการันเด็กนี่เจ็บแล้วเขาควรพอหรือยัง อะไรทำให้เขาเป็นแบบนี้ไปได้นะ เสียงพยาบาลปลอบตลอดเวลาเมื่อได้ยินเสียงคนป่วยร้อง ถึงพยาบาลจะให้ญาติออกมารอข้างนอกแต่เขาก็ยังได้ยินเสียงร้องครางเบาๆของน้ำอบ เรียบร้อยแล้วค่ะคนป่วยไม่ต้องอาบน้ำนะคะ พยาบาลจะมาทำความสะอาดให้เอง พยายามอย่าลุกจากเตียงเข้าห้องน้ำขอให้ญาติพยุงไปห้ามเดินเองเด็ดขาด คนป่วยทานข้าวมาหรือยังคะ ที่นี่มีอาหารเช้ากลางวันเย็นแต่ช่วงนี้หมดเวลาแล้ว ญาติสามารถซื้ออาหารจากข้างนอกเข้ามาให้ทานได้ค่ะเป็นอาหารอ่อนๆจะได้ทานยา เราจะย้ายคนป่วยไปที่ห้องพิเศษนะคะอาการตอนนี้แผลติดเชื้อมีอาการของไข้หวัดใหญ่ร่วมด้วย อื่นๆต้องรอผลเลือดพรุ่งนี้ ญาติตามไปที่ห้องได้เลยค่ะ บุรุษพยาบาลเข็นคนป่วยออกมาจากห้องฉุกเฉิน น้ำอบยังมีอาการสลึมสลืออาจเป็นเพราะฤทธิ์ยายังไม่รู้สึกตัวดีนัก ร่างบางนอนอยู่บนเปลนอนของโรงพยาบาล หน้าสวยนั้นซีดมาก ที่ต้นแขนมีผ้าก๊อซขาวสะอาดปิดไว้ ที่ต้นขา มีผ้าก๊อซขาวสะอาดพันไว้อย่างดีเช่นกัน มีเลือดซึมออกนิดหน่อยสายน้ำเกลือระยงระยางที่แขนข้างที่ไม่มีแผล สองพี่น้องเดินตามไปที่ห้องพิเศษที่เหลือเพียงห้องเดียว พุทธออกไปซื้อของกินมาให้น้ำอบก่อนนะคะพี่การันเดี๋ยวพุทธซื้อมาเผื่อค่ะ พี่การันอยู่เป็นเพื่อนน้ำอบก่อนนะคะเดี๋ยวพยาบาลกลับออกไปแล้วน้ำอบจะไม่มีเพื่อน เดี๋ยวพุทธมานะน้ำอบรอแป๊บหนึ่ง พี่การันอยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องกลัวนะ พุทธกลองก้มลงกระซิบที่หูของคนป่วย ทำไงได้จะให้พี่ชายไปซื้อก็คงไม่ได้เรื่องไปเองดีกว่า อย่างน้อยน้ำอบก็ยังไม่รู้สึกตัวดี ในห้องพิเศษที่เหลือแค่คนป่วยที่นอนบนเตียงและตัวเขา พ่อขาแม่ขา คิดถึงน้ำอบไหม รักน้ำอบบ้างไหม น้ำอบจะไหวไหม เมื่อไหร่น้ำอบจะหมดเวรกรรมสักที น้ำอบจะไม่ไหวแล้ว น้ำ หิวน้ำ น้ำอบลืมตา นี่เธออยู่ที่ไหนกัน หิวน้ำจังเลย เพดานห้องสีขาวสว่างจัง เธอไม่ได้อยู่บ้านปู่ ที่นี่ที่ไหน หญิงสาวกวาดสายตาไปรอบห้อง ปวดหัวจัง ปวดไปทั้งตัว ปวดกระดูก ทรมานจังเลย หญิงสาวกระพริบตาถี่ๆ ตาเบิกกว้าง ผู้ชายตัวใหญ่หน้าเข้มนั่น เขามาทำอะไรอยู่ที่นี่ มาได้ยังไง น้ำอบจ้องมองเขาด้วยความหวาดระแวง จะกินไหม หิวน้ำไม่ใช่เหรอ นี่ไงน้ำ เขาต้องทำยังไง เด็กนี่นอนอยู่ ต้องพยุงสินะ การันลินน้ำใส่แก้วเพื่อที่จะให้น้ำอบดื่ม ยังไม่ทันที่น้ำอบจะคิดอะไรต่อ การันก็เข้ามาหาเธอ ใช้แขนใหญ่แข็งแรงของเขา ช้อนส่วนบนตัวเธอขึ้นมา แน่นอนร่างของหญิงสาวอยู่ในอ้อมกอดของเขา ถ้าไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากเจ็บแผลอีก ก็รีบกินน้ำ เดี๋ยวพุดกรองกลับมาจะได้กินข้าว กินยาหลังอาหาร ตอนนี้เธออยู่ที่โรงพยาบาล การันจ่อแก้วที่ริมฝีปากของน้ำอบ ทำให้คนป่วยขัดขืนไม่ได้ ค่อยๆกิน เดี๋ยวก็ได้สำลักกันพอดี ไม่ต้องกลัวฉันหรอกนะ ฉันไม่รังแกคนป่วย ไม่วายที่จะพูดแดกดันคนป่วย ต้องยอมใช่ไหมน้ำอบ เธอช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย แรงขัดขืนสักนิดก็ไม่มี อย่างน้อยเขาก็มีน้ำใจ เอาน้ำให้เธอกิน คงไม่รังแกคนป่วย ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรอก น้ำอบกินน้ำจนหมดแก้ว พักก่อน อีกสักพักค่อยกินใหม่ การันค่อยๆวางร่างของคนป่วยลงบนที่นอนเหมือนเดิม ไม่มีคำพูดออกมาจากริมฝีปากแห้งผากนั้น กัญญาวีหลับตาลงทันที ไข้น่าจะเริ่มลดแล้ว เดี๋ยวรอกินข้าวจะได้กินยา เสียงเขาอ่อนลงจากปกติมาก เมื่อเห็นสภาพของน้ำอบ